วิทยาบริการครับของประจำศูนย์ศึกษาธรรมชาติและสัตว์ป่าถ้ำลอดครับ ก็สถานที่แห่งนี้นะครับ ชื่อนะครับ ศูนย์ศึกษาธรรมชาติและสัตว์ป่าถ้ำน้ำลอดนะครับ สังกัดกระทรวงทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมกรมอุทยานแห่งชาติและสัตว์ป่า พันธุ์พืชครับ ก็ หน่วยงานนะครับ ที่เป็นแม่งานหลักครับ ก็เล็งเห็นที่นี่ครับว่ามี ทรัพยากรธรรมชาติ ในมีถ้ำมีแหล่งโบราณคดีที่สำคัญ ก็มีการจัดตั้งหน่วยงานขึ้นมารับผิดชอบโดยตรงนะครับ เกี่ยวกับการท่องเที่ยว บริหารงานด้าน ให้บริการนะประชาชนนักเรียนนักศึกษาประชาชนทั่วไปเข้ามาใช้สถานที่ในการศึกษาธรรมชาติแห่งนี้นะครับ ก็ภารกิจหลักของที่นี่นะครับ นอกจากจะบริการในด้านการนำเที่ยวในถ้ำนะครับ ให้กับ หลายๆองค์กรนะครับ ที่เข้ามาขอความอนุเคราะห์นะครับ ก็จะมีภารกิจอื่นนะครับ เกี่ยวกับด้านการฝึกอบรมเรื่องงานสิ่งแวดล้อม งานป่าไม้ทรัพยากรป่าไม้สัตว์ป่านะครับ ก็ การให้บริการที่นี่ก็ สิ่งปลูกสร้างนะครับ สถานที่แห่งนี้ก็มีห้องน้ำห้อง พักนะครับ สิ่งสำคัญ สำหรับที่นี่ที่นักท่องเที่ยวและหลาย ๆ คนที่ผ่านเข้ามานะครับ เยี่ยมชมนะครับ ก็วันนี้ก็ยินดีต้อนรับนะครับ คณะ ผู้ประกอบการนะครับ เข้ามาเยี่ยมชมในวันนี้ครับ สิ่งสำคัญที่นี่ส่วนมากที่เข้ามาก็จะมาชมถ้ำนะครับ ความสวยความงามของถ้ำ ชื่อเต็มๆนะครับ ที่นี่เขาเรียกว่าถ้ำน้ำลอดนะครับถ้ำน้ำลอดนะครับแต่เรียกติดปากชาวบ้านเนี่ย ชาวบ้านเขาจะเรียกว่าถ้ำลอดนะครับ ครับ การให้บริการการท่องเที่ยวเนี่ยก็ชาวบ้านเป็นผู้จัดการเองนะครับ ในด้านการให้บริการนำเที่ยว เป็นไกด์นำเที่ยวถือตะเกียงนำเที่ยวเข้าชมถ้ำนะครับ การล่องแพภายในถ้ำนะครับ ผมจะแนะนำคร่าวๆก่อนนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปชมความสวยความงามความมหัศจรรย์ภายในถ้ำน้ำลอดนะครับ ก็อันนี้แบบจำลองนะครับจำลองถ้ำน้ำลอด มันยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ <laughs> กำลังทำให้มันพยายามจะทำให้มันเสร็จอยู่นะครับ ก็จำลองก็ถ้าขยายก็ เป็นหลาย ๆ พันเท่าครับอันนี้จำลองมาให้เห็นคร่าวๆก่อนว่ารูปโครงรูปลักษณ์ของถ้ำน้ำลอดเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ ด้านบนก็ที่เห็นเป็นโค้งๆนะครับ จะเป็นภูเขาขนาดใหญ่นะครับภูเขาหินปูนนะครับภูเขาหินปูนขนาดใหญ่ อยู่หนึ่งลูกนะครับ น้ำจะไหลทะลุครับจากปากถ้ำน้ำเข้าด้านนี้นะครับ จะเซาะ ไหลผ่านนะครับ ทะลุอีกด้านหนึ่งนะครับ ภายในถ้ำน้ำลอดนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น3คูหาย่อยนะครับคูหาที่1เนี่ย เรียกตามลักษณะเด่นคือถ้ำเสาหินนะครับ ก็จะมีหินงอกหินย้อยเสาหินขนาดใหญ่นะครับ สูงมากครับ สูง ประมาณ 20 กว่าเมตรนะครับ ก็ตั้งอยู่ใจกลางโถงถ้ำนะครับ แล้วองค์ประกอบอื่นอีกมากมายนะครับ หลากหลายนะครับ ความสวยความงามนะครับ ก็โถงที่2เขาเรียกว่าถ้ำตุ๊กตานะครับ อันนี้เรียกตามลักษณะเด่นคือมีกลุ่มหินงอกหินย้อยที่มีรูปร่างลักษณะคล้ายตุ๊กตานะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูเองก็จะรู้ครับว่าเป็นลักษณะยังไงนะครับ ก็จะมีภาพเขียนสีโบราณนะครับ ก่อนประวัติศาสตร์ประมาณ 2-3,000 ปีครับ ที่อยู่ในถ้ำนี้นะครับ แล้วถ้ำที่3นะครับ เขาเรียกว่าถ้ำผีแมนนะครับถ้ำผีแมนนี่ก็ จะเป็นเรื่อง วัฒนธรรมลงไม้นะครับ หรือว่าลงศพผีแมนนะครับ ของคนสมัยโบราณครับ เมื่อก่อนอาจจะเป็นเคยเป็นที่อยู่อาศัยของคนสมัยก่อน หลังๆมาก็กลายเป็นสุสานนะครับ ของคนสมัยก่อน เก็บลงศพเก็บ สิ่งของต่างๆนะครับ สำหรับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ ในการให้บริการในถ้ำน้ำลอดเนี่ยครับ โดยการตั้งกลุ่มขึ้นมา2กลุ่มนะครับ คือกลุ่มแรกเนี่ยกลุ่มให้บริการตะเกียงนะครับ อันนี้หน่วยงานโดยตรงนี่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ที่จะได้รับผลประโยชน์ใดๆนะครับ จากชาวบ้าน เพราะว่าเขาเป็นชุมชนเข้มแข็งนะครับ เขาทำกันมานานแล้วก่อนที่เจ้าที่ของรัฐจะเข้ามาควบคุมดูแลนะครับ เขาก็ตั้งกลุ่มขึ้นมานะครับ ให้บริการ เป็นตะเกียงเจ้าพายุนะครับ สมัยก่อนนะครับ อาจจะ นำเที่ยวในถ้ำนะครับ ก็จะ กลุ่มหนึ่งเนี่ยเขากำหนดให้ต่อ4ท่านนะครับ ต่อนักเที่ยว4ท่าน ผู้นำทาง1คนนะครับ ค่าบริการก็150 บาทนะครับ เที่ยว1 2 3 4นะครับ แล้วมันก็จะมีค่าบริการเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ เรื่องบริการเรื่องแพนะครับ คือแพเนี่ยกลุ่มให้บริการแพนี่ก็ แพนึงเนี่ยก็นั่งได้เท่าที่จำนวนไกด์นำ4คนนั่นแหละครับ4 5กับผู้ถือตะเกียงครับ ก็นั่งได้4 5 4 5ก็ไม่เป็นช่วงระยะเวลาครับ ถ้าระยะเวลาช่วงระยะเวลาที่น้ำน้อยนะครับ น้ำหนักเกินน้ำมันลดลงก็อาจจะลด นักท่องเที่ยวลงนะครับ เพราะว่าน้ำมันตื้น